สวัสดียามมื้อแลงครับ สวัสดีกับบรรยากาศแบบ มึงที่ไรพี่น้อง เมฆฝนพี่น้อง ก้อนฝนพี่น้อง พี่น้อง น่ากลัวมากเลยพี่น้อง เมฆต่ำ เมฆต่ำมากเลย มาแน่นอนนะ เมฆต่ำ มาเบิ่งไถนาพี่น้อง ไถนาด้วยหัวหมูพี่น้อง ผานหัวหมูพี่น้อง ผานหัวหมูพี่น้อง ไถเริ่มแรกเลยพี่น้องเนี่ย ไถเริ่มแรกก็สิยากแน่พี่น้อง เพราะว่าเฮาไถกลาง มันสิ ก้อนขี้มันสิเยอะนะพี่น้อง มันสิไถก้อนว่องนี่กลับมา ถ้ามันกบร่องด้วยนะพี่น้อง มันกบร่อง รถไถเยี่ยมนะ มันทำพลิกไปพลิกมา มันกบกลับคืนนะพี่น้อง <coughs> เสียงยันมา 108 พี่น้อง ยันมา 108 ผานหัวหมูเนาะ เป็นแต่หนักห่างนะวะ รถมันไหม เป็นแต่หนัก ขี้เยอะ เข้าโพด เข้าโพด ขายออกจักหน่อย มันเข้าโพด มันอันน่ะโพดนะ ควันมันหลายโพดนะ โอ้ มาแล้วฝนพี่น้อง ครึ้มเลยพี่น้อง เห็นบ่ แต่เฮ็ดให้กินแกงมาแล้วฝน พี่น้อง ไถกลาง เวลาเฮาคาด เฮายังเตะไปเลย เฮาคาด เฮายังเกียร์ไปบ้องอันลงๆ นะพี่น้อง ไถกลาง ตามสูตรพี่น้อง ไถฮุด ไถฮุดสิไถขอบพี่น้อง ถ้าเป็นไถฮุดสิไถขอบแบบนี้ ขอบคันไถนาพี่นะ ขอบคันไถนา ไถนา ไถตะกร้าพี่น้อง ไถตะกร้า มันแล้วฝนที่มาพี่น้อง โอ้ เป็นตาย้านนะพี่น้อง หัวหมู หัวหมูเข้าโพด การไถหัวหมูพี่น้อง นั่นแหละ ถ้ามันได้คลองได้แต่ทีแรกมันก็ง่ายพี่น้อง บัดนี้เฮาเฮ็ดแนวได้ละ เฮาสร้างแนวเรียบร้อยแล้ว มันสิเป็นจังซี่แหละพี่น้อง ไถนา ว้าย ลมมา ไถนาพี่น้อง โอ้ พี่น้อง โอ้ มืดมาแล้วพี่น้อง มืดเลย ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้วพี่น้อง หลบทันฝนหมด ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง มืดละ ฝนมาละ โอ้ ลำไวแท้วะ เบิดแล้วบ่กาบ้านนี่
ยังอยู่
อยู่ไส
กาเขามันดำนะ ของคนเดียว มาโค้ง นั่นดำห้างนั่น นั่นดำห้างนั่นหนึ่งวะ
บ่
ยันกาหมูพอ
บ่ห้างดอกซ้ำนี่พอดี ไข่อยู่มันเป็นดินดาก แม่นดินทรายก็ยังอยู่เทิงเขา
10 กว่ามัดมันสิบ่พอบ่
พุ้นแล้ว
เหลือมันสี่ห้าบาท
มาเรือเป็นชิปก็มัดโมเมนต์บ่
เออนั่นแหละเบิด10มันถ้าบอกพอก็เหลือบาง10ก็มาที่5มัดเนาะ เบิด10มัด ลบเพิ่มก็ได้
มัด
อืม
เหนื่อยหั่นน่ะ มานี่
ก็ไฟมีเยอะ
บ่ หมอเดี๋ยวนี้ต่อมาได้เที่ยง